เฒ่า <laughs> มีเรื่องสิเว้านำ
แม่นหยัง ฮะ
เว้าได้บ่นี่
เอาก็เว้าได้ แม่นหยัง มีหยัง
มีเรื่องสิเว้านำ
เรื่องหยัง เรื่องหยังเฒ่า
ไปบ้านเบิ่งหนึ่งเนี่ย ไปบ้านเพชรบูรณ์เบิ่งหนึ่งเนี่ย
เออ มันเป็นหยังเฒ่า มันเป็นหยัง
ข้อยไปย่างตลาดแม่นบ่
เออ มันเป็นหยังล่ะเฒ่า
ข้อยเจออันนี้แหม
เจอหยังเฒ่า เจอหยัง เจอหยังเฒ่า เจอหยัง
เว้าได้บ่นี่
เอาก็เว้าได้แล้วเนาะ
เว้าได้อีหลีแม่นบ่
เว้าได้ มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง ข้อยรับฟังได้เบิดนั่นล่ะเฒ่า เรื่องของเจ้าก็คือเรื่องของข้อย ข้อยรับฟังได้เบิด ข้อยสัญญาว่าข้อยสิ คันแม่นเรื่องบ่ดี ข้อยก็สิบ่จ่มบ่ด่า บ่ฮ้าย บ่ว่า บ่หยัง
ดี ดี ดี
คันเป็นเรื่องดี ข้อยก็สิ
เรื่องดี ดีใจนำ เรื่องดี เรื่องดี
เรื่องดีติเอ้ย
เออ
เอามา มา สัญญาว่าสิบ่ฮ้าย เว้ามาโลด คันมันบ่เป็นเรื่องเป็นตาฮ้ายก็บ่ฮ้าย
โอ้ มันสิไปฮ้ายหยัง มันบ่มีหยังเนาะ
เด้ เออ เอาเว้ามา เอาเว้ามา เอามาเลย
ข้อยไปตลาด ข้อยไปย่างตลาด ข้อยไปเจออัน
เจอหยังเฒ่า เจอหยัง เจอหยัง
เว้าได้บ่นี่
โอ้ ได้แล้วเนาะ เอา อยากฟัง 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 เว้าเลย
ข้อยไปเจออันเมียเก่าแหม ไปเจอซื่อๆ บ่มีหยัง คือเฮ็ดหน้าแบบนั้นเดี๋ยวนี้ ยังบ่ทันได้เว้าหยังต่อเลย คือเฮ็ดหน้าแบบนั้น ข้อยไปเจอเมียเก่า
เป็นหยังบัดนี้ มันเป็นหยัง
เขาว่า
เจอแล้วมันเป็นหยัง
เขาว่าเขาเลิกกับผัว เขาเพิ่งเลิกกับผัว
เลิกกับผัวแล้วมันเป็นหยัง
มันเป็นหยังวะติ
มันเป็นหยัง เลิกกับผัวแล้วมันเป็นหยัง มันเป็นหยังจะมาบอกเจ้า
เขาว่าอัน เขาคึดฮอดข้อยแหม
คึดฮอดเจ้าอีก
คึดฮอดซื่อๆ บ่มีหยัง คือฮ้ายแท้ มันบ่มีอีหยังเลย บ่มีอีหยังทั้งสิ้นเลย เขาบอกว่าเขาคึดฮอด เขาคึดฮอดข้อยหลายๆ ซั่นว่า เขาก็เลยอัน ถามว่าข้อยเฮ็ดงานอยู่ไส ข้อยก็บอกว่าข้อยมาเฮ็ดงานอยู่อยุธยา เขาว่าเขาสิมาหาได้บ่ ซั่นว่า
สิมาหาได้บ่
เออ มาหาอยู่อยุธยา
สิมาหาอยู่อยุธยา
เออ มาซื่อๆ มาซื่อๆ บ่มีหยังดอก มันบ่มีหยัง โตอย่าไปคิดมาก มันบ่มีหยังเลย เขาสิมาหาซื่อๆ
ทั้งคิดฮอดทั้งสิมาหา
เออ
มันบ่มีหยัง เจ้า
บ่มีหยัง มันสิมีหยังล่ะ มันบ่มีหยัง เข้าใจบ่ ข้อยก็ยังอยู่กับเจ้านี่ มันบ่มีหยัง เขาว่าเขาสิมาหาซื่อๆ เงินเขาก็บ่ใช่ได้ยืม เงินเขาก็บ่ใช่ได้ขอ ก็ต่างคนต่างอยู่ แค่ว่าเขาคึดฮอด เขาอยากมาหาซื่อๆ มันบ่มีหยัง เจ้าบ่ต้องไปคิดหยังมากมาย บ่มีหยัง ก็เลยถามเจ้านี่แหละ คันเขามาเนี่ย สิให้เขามาหาได้บ่ ได้บ่ มันบ่มีหยังดอกยาย มันบ่มีหยังดอก มันบ่มี เจ้าสิให้เขามาได้บ่
สิให้มาหาฮอดบ้านเนี่ย
ก็มา เขามาเยี่ยมซื่อๆ เขามาเบิ่งซื่อๆ มันบ่มีหยัง มันบ่มีหยังดอกเฒ่า เข้าใจบ่
เจ้าสิเอาคำตอบบ่
เอา
ไป ไปนอนนอก ฮะ ไป ไปนอนนอกเลย คำตอบแค่นี้ เจ้าก็น่าสิรู้แล้ว
คันเขามาหานี่ไปนอนนอกได้แม่นบ่ ไปนอนนอกได้เลยแม่นบ่ โอเค
กูชวนปานใดกูก็ได้หัวเนาะ คนหยังมาปึกคักปึกแน่แท้
รู้เรื่อง ปึกอีหยัง สรุปแล้วเขามาหาแล้วว่า เออ ให้ไปนอนนอกได้อยู่เถาะ <laughs> โอ้ย คือดีดีนะฮัก <laughs> เนี่ยนะ
นี่แล้ว
อีหยัง
นี่แล้ว
แบบใด
ให้เจ้าไปนอนนอก ไปเลย ขึ้นไปอยู่นำกัน บ่ต้องมาอยู่นำข่อย ไปเลย
ข่อยบ่ว่าสิไป ข่อยบ่ว่าสิไปหาเขาจักเทื่อ
บ่ว่าไปหาเขา เจ้านัดเขามาหาอยู่เนี่ย
บ่ได้นัด เขาสิมาหาซื่อๆ
นัดเขาสิมาซื่อ เจ้าก็กล้ามาขอข่อยนี่ แสดงว่ามันบ่ธรรมดาแล้วงาน
มันบ่มีหยัง มันบ่มีหยังทั้งสิ้นเลย เจ้าอย่าคิดไป
ไปเลย เอง มื้อนี้บ่ต้องนอนในห้องเลย ผิดตับอีหวึงคัก ไปหนี ออกไปนอนนอก ลุก ไป ไปเลย
เอา คือว่าบ่เป็นหยังคั่นน่ะ
ไปเลย
โอ้ย บ่ไปแล้ว นอนนี่แหละ แต่ว่าคันเขามาไปนอนนอกได้แม่นบ่ ตามนั้นแม่นบ่
มึงตาเบิ่งนี่ นี่มันได้บ่เนี่ย
น่าจะได้นะแบบนี้ น่าจะได้ โอเค